สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็มีภาพมานำเสนอนักเรียนทั้งหมด 3 ภาพนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพของสะพานโกลเด้นเกตค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นภาพนี้มาก่อนแล้วเนาะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพของน้ำพุค่ะ ที่เราสามารถเห็นได้ทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ แล้วก็ภาพที่3นะคะ เป็นภาพของการ เรียกว่าเป็นแนวของการโยนลูกบอลเนาะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตดูทั้ง3ภาพนี้จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันอยู่ คือลักษณะของเส้นต่างๆที่เราเห็นน่ะ จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งใช่ไหมคะ ที่มันจะแบบหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนาะ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากาลิเลโอเนาะ เขาบอกว่าการโยนลูกบอลแนวการเคลื่อนที่ของลูกบอลที่เราโยนเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็น เส้นโค้งนั่นเอง เนาะ มันเป็นแบบว่าในทางวิทยาศาสตร์เลย เวลาเราโยนวัตถุไปในอากาศ มันจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งแน่นอนนะคะ แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์ เรามีชื่อเรียกของลักษณะเส้นโค้งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เรามีชื่อเรียกพิเศษให้มันนะคะ เราจะเรียกว่าลักษณะเส้นแบบนี้ว่าพาราโบลานั่นเอง ไม่รู้นักเรียนเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่านะคะ เรามีชื่อเรียกของลักษณะเส้นโค้งแบบนี้ว่า พาราโบลาค่ะ พาราโบลานะคะ อ่ะ คราวนี้ ครูก็จะมาพูดถึงว่าพาราโบลาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องฟังก์ชันยังไง เกี่ยวข้องกับ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่เราพูดถึงยังไงนะคะ ก็คือไอ้กราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะ กราฟ เดี๋ยวขอครูเขียนนิดนึงนะ กราฟของ ฟังก์ชันกำลังสองนะคะ เราพูดถึงเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม มันจะเป็น ฟังก์ชันค่ะ เราเรียนเรื่องฟังก์ชันก็ต้องเกี่ยวกับฟังก์ชันอยู่แล้ว เป็นฟังก์ชัน ที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะ อันนี้ สำคัญมากๆ มันจะเป็น ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปนี้ค่ะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c หรือถ้าครูเขียนอยู่ในรูปฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยครูเปลี่ยน y เป็น fx ใช่ไหมคะ ก็คืออาจจะเขียนในรูป fx เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ก็ได้ รูปไหนก็ได้เนาะ เมื่อ คราวนี้ a b และ c ของครูเนี่ยคือค่าคงตัวค่ะ ก็คือตัวเลขอะพูดง่ายๆนักเรียนมันจะเป็นตัวเลขเนาะ โดยที่เงื่อนไขจะมีอย่างหนึ่งคือ a ของเราเนี่ยจะต้องไม่เป็นเลข0ค่ะ เพราะถ้ามันเป็นเลข0ปุ๊บ0คูณ x กำลังสองอะมันก็จะกลายเป็น0ไอตัวกำลังสองอะมันจะหายไป ถูกไหมคะพอมันหายไปปุ๊บอะ กำลังสองหายมันจะเรียกว่าฟังก์ชันกำลังสองได้ไหมก็คงไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเงื่อนไขมีอย่างเดียวเลยคือ a ของคุณเนี่ยห้ามเป็น0ส่วน b กับ c จะเป็น0ได้ไหมได้นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองนั่นเอง เราจะเรียกว่า ฟังก์ชันกำลังสองค่ะ โอเค อันนี้คือ เราจะเรียกว่าฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ไอตัว y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c หรือว่า fx เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ก็คือเป็นฟังก์ชันกำลังสองเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง ไอที่เราเห็นว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยค่ะ ก็คือ x ครูพูดถึง a b c ไปแล้วเนาะ a b c อ่ะคือค่าคงตัวหรือว่าตัวเลขนั่นเอง ในส่วนของ x กับ y อะค่ะ จะเป็นตัวแปรเนาะ x กับ y เนี่ยจะเป็นตัวแปรค่ะ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นสมการพาราโบลาก็ได้นะคะ อันนี้ครูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะ เราอาจจะเรียกว่าเป็นสมการของพาราโบลาก็ได้นะคะ เพราะมันติดอยู่ในรูปตัวแปร x กับ y สามารถเรียกเป็นสมการของพาราโบลาได้นะคะ คราวนี้ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียนอะมีไม่ใช่ว่านักเรียนสิ ถ้าโจทย์เนี่ยเขามีสมการมาให้ค่ะ แล้วเขาอยากรู้อะว่าสมการที่เขากำหนดมาให้เนี่ยเป็นสมการพาราโบลาหรือเปล่า หรือว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือเปล่า วิธีการเช็คก็คือนักเรียนนะคะก็จะต้อง เปลี่ยนสมการที่เขาให้มาหรือว่าจัดรูปสมการที่เขาให้มาเนี่ยให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ให้ได้ โดยที่ a ต้องห้ามเป็น0นั่นเอง หรือว่าจะมีแบบพวกกำลัง3กำลัง4แบบเนี้ยก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือมันต้องอยู่ในรูปนี้เสมอเนาะ มันถึงจะเป็นสมการของพาราโบลาหรือว่าเป็นฟังก์ชันของกำลังสองนั่นเอง นะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาง่ายๆเลยคือเช็คกันว่าสมการที่เขากำหนดให้หรือฟังก์ชันที่เขากำหนดให้เป็นพาราโบลาหรือเปล่า หรือเป็นกำลังสองหรือเปล่านะคะดังนั้นเรามาดูใบงานนี้กันเลยค่ะ เขาให้บอกว่า ให้บอกว่าสมการต่อไปเนี้ยเป็นสมการของพาราโบลาหรือไม่เพราะเหตุใด ดังนั้นให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ก็คือเดี๋ยวครูขอเขียนสมการพาราโบลาไว้นิดนึงว่าเป็นสมการที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โดยที่ a ต้องไม่เท่ากับ 0 นะ ดังนั้นในข้อที่ 1 ถามว่านักเรียนดูผ่านๆเลย นักเรียนว่าเป็นพาราโบลาไหม สมการพาราโบลา มันก็คือฟังก์ชันกำลังสอง สมการกำลังสอง ดังนั้น ถ้านักเรียนสังเกตดู นักเรียนจะพบเลยว่ามันไม่มีตัวที่ยกกำลัง2อยู่ ดังนั้นสมการนี้เป็นพาราโบลาไหม คำตอบคือไม่เป็นแน่นอนค่ะ ถูกไหม ดังนั้นเราก็ตอบเลยว่า ไม่เป็นสมการพาราโบลาแน่นอนเลยค่ะ ไม่เป็น สมการ ของพาราโบลา เพราะอะไรเขาให้ใส่เหตุผลด้วยค่ะ เพราะ เราจะใช้เป็นตัว a b c ในการบอกค่าของมันก็ได้ค่ะ เพราะจากรูปสมการเนี้ย a ของเราจะมีค่าเท่ากับ ด้านหน้า x กำลังสองไม่มีแสดงว่า a จะมีค่าเท่ากับ 0 b จะเท่ากับ 2 ก็คือด้านหน้า x เนาะ แล้วก็ c ก็คือตัวนี้ และ c เท่ากับ 2 อุ้ยครูขอเปลี่ยนใจค่ะ ครูเขียนแค่ a เท่ากับ 0 ก็ได้แล้วจริงๆแล้วนะคะ ไม่เป็นสมการของพาราโบลา เพราะว่า a เท่ากับ 0 นั่นเอง แค่นี้จบเลย ครูขอเหตุผลแค่นี้นะคะ เราก็จบแล้วข้อ 1 นะคะ ไปต่อที่ข้อ 2 ค่ะ ถามว่าข้อ 2 เป็นสมการพาราโบลาไหม คำตอบคือ เป็นแน่นอนค่ะ x กำลังสองมีใช้ได้เลยแน่นอนค่ะ ดังนั้น เนื่องจาก สมการนี้ a ของเรามีค่าเท่ากับด้านหน้า x กำลังสองไม่มีเลขเขียนไว้ก็คือเลข 1 ค่ะ b เท่ากับ 5 และ c เท่ากับ 6 นะคะ ดังนั้น ก็คือเป็น สมการของ พาราโบลานั่นเองค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ไปต่อที่ข้อที่ 3 นะคะ y เท่ากับ 5 เฉยๆ นักเรียนว่าเป็นไหมล่ะ y เท่ากับ 5 เฉยๆ โอ้ยบอกเลยว่าไม่เป็นแน่นอนค่ะ ไม่มีตัวแปร x แล้วก็ ไม่มีกำลังสองเลยนะคะ ดังนั้นไม่เป็นสมการของ พาราโบลาแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะ a มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองก็คือไม่มีตัวแปรที่ยกกำลังสองนะคะ ง่ายๆมากเลยนักเรียน ข้อ 4 ว่าเป็นไหมนักเรียน ลองตอบในใจนะ คำตอบก็คือ เป็นค่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เนื่องจาก a ของเราไม่เท่ากับ 0 ค่ะ ก็คือจะได้เป็น a เป็นเลขอะไรคะด้านหน้า x กำลังสองเลข 6 ค่ะ b เป็นเท่าไหร่เอ่ย สมการของเราต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ a x กำลังสองบวก b x บวก c ดังนั้นด้านหน้าตัวแปร x มีไหมคะตัวแปร x ไม่มี ดังนั้น b ต้องเท่ากับ 0 ค่ะ และ c เท่ากับอะไรเอ่ย ใครตอบ 8 ผิด เพราะว่ามันเป็นบวก c ใช่ไหม แต่ว่าที่เขาเขียนมาเป็นลบ 8 ดังนั้นเวลาเราตอบต้องตอบติดลบไปด้วยนะคะ ก็คือลบ 8 นะคะ ดังนั้น ก็จะเป็นสมการของพาราโบลาด้วยนะคะ ข้อนี้ เรียบร้อยค่ะ และมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 y เท่ากับ x คูณกับ x ลบ 9เป็นไหมเนี่ย มันเหมือนไม่มีกำลังสองเลยอะมันไม่เป็นหรือเปล่า ถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะคะ ให้ระวังเนาะ มันคือมีตัวข้างหน้าแล้วก็วงเล็บแบบนี้คือมันคูณกันอยู่นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเนี่ยทำการคูณกระจายก่อนนะคะ จะได้เช็คว่ามันเป็นกำลังสองหรือเปล่า ซึ่งพอเราคูณกระจายไปปุ๊บ สิ่งที่ได้ก็คือ x คูณ x ได้เป็น x ยกกำลัง 2 จากนั้นใส่เครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็ x คูณ 9 ก็ต้องได้ 9x นั่นเอง ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งนักเรียนจะพบว่า เนื่องจาก a ของเราด้านหน้า x กำลังสองค่ะ คือเลข 1 นั่นเอง b ของเราเป็นเลขอะไรคะ ด้านหน้าตัวแปร x อย่าลืมใส่ติดลบไปด้วยใช่ไหม แล้วก็ c มีไหมคะ ตัวเลขเฉยๆ ไม่มีนะคะ ดังนั้น c เป็น 0 นั่นเอง c เป็น 0 นะคะ ดังนั้นถามว่าถ้ามันมีกำลังสองปุ๊บ มีค่า a มีค่า b และมีค่า c ซึ่ง a ไม่เป็น 0 ดังนั้นเราเลยสรุปได้ว่า เป็นสมการของพาราโบลาได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูก็จะไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้เองว่าให้นักเรียนรู้จักนะคะว่าสมการของพาราโบลาคืออะไร ฟังก์ชันกำลังสองคืออะไรหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งขออนุญาตทวนไปหน้านี้นิดนึงก็คือฟังก์ชัน กำลังสองหรือว่าสมการของพาราโบลานะคะ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะ หรืออาจจะเขียนอยู่ในรูปฟังก์ชันก็คือ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ก็ได้ค่ะ โดยที่ a b c ของเราเนี่ยจะเป็นค่าคงตัวหรือว่าตัวเลขนั่นเองนะคะ ส่วน x กับ y จะเป็นตัวแปรเนาะ เงื่อนไขมีอย่างหนึ่งคือ a ห้ามเป็น0ถ้า a เป็น0ปุ๊บ x กำลังสองจะหายไป จะไม่ใช่ฟังก์ชันกำลังสอง ทันทีนะคะ ซึ่งเราอาจจะเรียกฟังก์ชันกำลังสองนี้ในรูปของสมการก็ได้ ก็คือเรียกว่าสมการของพาราโบลานั่นเองนะคะ เพราะว่ากราฟหรือลักษณะคือลักษณะของกราฟที่ได้ออกมานะคะ จากการ วาดอันเนี้ยไอสมการที่เขาให้มา ถ้าเราเอามาวาดเป็นกราฟอะค่ะ มันจะได้เป็นพาราโบลาหรือว่าลักษณะเป็นเส้นโค้งเหมือนกับที่ครูนำเสนอในตอนแรกนั่นเองนะคะ ไว้คาบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกหัดการวาดกราฟของฟังก์ชันกำลังสองหรือว่าพาราโบลากันนะคะ ในคาบเรียนถัดไป